ที ที เอ็ม เครน ในนามบริษัท Total Mechanics จำกัด สาขา หนึ่ง ชลบุรี ขออนุญาตขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่ฝึกอบรมเกี่ยวกับปั้นจั่น บริษัทตั้งอยู่เลขที่ ห้าหนึ่งหก หมู่ หก ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เราคือผู้เชี่ยวชาญงานปั้นจั่น เราเน้นให้ผู้ฝึกอบรมเรียนรู้จากของจริง เนื้อหาจากผู้มีประสบการณ์งานปั้นจั่นโดยตรง สถานที่ฝึกปฏิบัติจริงที่มีความปลอดภัยแบ่งเป็น ประเภทปั้นจั่นเหนือศีรษะชนิดคานเดี่ยว รอกสลิงไฟฟ้าขนาด ห้า ตัน และชนิดเครนแขนยื่น รอกโซ่ไฟฟ้าขนาด หนึ่ง ตัน ที่มีการรับรองและตรวจทดสอบโดยวิศวกรตามกฎหมายสม่ำเสมอ ประเภทปั้นจั่นเคลื่อนที่ชนิดรถบรรทุกติดเครนขนาด แปด ตัน ที่มีการรับรองและตรวจทดสอบโดยวิศวกรตามกฎหมายสม่ำเสมอ บริษัทขออนุญาตขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่ฝึกอบรมเกี่ยวกับปั้นจั่น โดยมีรายละเอียดหลักสูตรการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับปั้นจั่นได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง ปั้นจั่นชนิดอยู่กับที่ ประเภทปั้นจั่นเหนือศีรษะ ปั้นจั่นขาสูง หรือปั้นจั่นที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกัน หนึ่ง หลักสูตรการฝึกอบรมผู้บังคับปั้นจั่นชนิดอยู่กับที่ ปั้นจั่นเหนือศีรษะ ปั้นจั่นขาสูง หรือปั้นจั่นที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกัน สอง หลักสูตรการฝึกอบรมผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ให้สัญญาณแก่ผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ยึดเกาะวัสดุ และผู้ควบคุมการใช้ปั้นจั่นชนิดอยู่กับที่ ประเภทปั้นจั่นเหนือศีรษะ ปั้นจั่นขาสูง หรือปั้นจั่นที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกัน สาม หลักสูตรการฝึกอบรมผู้ให้สัญญาณแก่ผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ยึดเกาะวัสดุ สี่ หลักสูตรการฝึกอบรมผู้ควบคุมการใช้ปั้นจั่น ห้า หลักสูตรการฝึกอบรมทบทวนการทำงานเกี่ยวกับปั้นจั่น ปั้นจั่นเหนือศีรษะ ปั้นจั่นขาสูง ประเภทที่ สาม ปั้นจั่นเคลื่อนที่ หนึ่ง หลักสูตรการฝึกอบรมผู้บังคับปั้นจั่นชนิดเคลื่อนที่ สอง หลักสูตรการฝึกอบรมผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ให้สัญญาณแก่ผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ยึดเกาะวัสดุ และผู้ควบคุมการใช้ปั้นจั่นชนิดเคลื่อนที่ สาม หลักสูตรการฝึกอบรมผู้ให้สัญญาณแก่ผู้บังคับปั้นจั่น ผู้ยึดเกาะวัสดุ สี่ หลักสูตรการฝึกอบรมผู้ควบคุมการใช้ปั้นจั่น ห้า หลักสูตรการฝึกอบรมทบทวนการทำงานเกี่ยวกับปั้นจั่นชนิดเคลื่อนที่ เรามีห้องอบรมภาคทฤษฎีที่รองรับผู้อบรมได้ หกสิบ ท่าน พร้อมอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยและครบครัน เรามีพื้นที่บริการเครื่องดื่มและรับประทานอาหารที่สามารถรองรับผู้อบรมได้ไม่น้อยกว่า หกสิบ ท่าน สถานที่รับรองมีห้องน้ำไว้คอยบริการ โดยแยกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ภายในสำนักงานจะมีเจ้าหน้าที่และวิทยากรผู้ฝึกสอน โดยประจำทั้งที่สำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขา บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติทับปั้นจั่นเหนือศีรษะหรือ Overhead Crane จะมีปั้นจั่นเครนเหนือศีรษะชนิดคานเดี่ยวขนาดพิกัดน้ำหนักยก ห้า ตัน และปั้นจั่นเครนแขนยื่น ขนาดพิกัดน้ำหนักยก หนึ่ง ตัน ที่มีการตรวจเช็คและทดสอบออกเอกสารรับรองความปลอดภัยตามกฎหมาย และในการฝึกปฏิบัติ จะมีเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมที่ผ่านการฝึกอบรมตามกฎหมายควบคุมการฝึกปฏิบัติอย่างปลอดภัย บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติปั้นจั่นเคลื่อนที่ หรือรถเครน จะมีปั้นจั่นเคลื่อนที่ชนิดรถบรรทุกติดเครนขนาด แปด ตัน ที่มีการรับรองและตรวจทดสอบออกเอกสารรับรองความปลอดภัยตามกฎหมาย และในการฝึกปฏิบัติ จะมีเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมที่ผ่านการฝึกอบรมตามกฎหมาย ควบคุมการฝึกปฏิบัติอย่างปลอดภัย บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคล ได้แก่ หมวกและรองเท้านิรภัย เสื้อสะท้อนแสง
ถุงมือ
เชือกผูกรัด อุปกรณ์ยึดเกาะที่จำเป็นต่อการฝึกปฏิบัติอย่างปลอดภัย บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติจะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและดับเพลิงที่พร้อมใช้งาน และมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมพร้อมช่วยเหลือ บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติจะมีป้ายประชาสัมพันธ์แผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบุไว้เป็นขั้นตอน และมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมพร้อมช่วยเหลือ บริเวณพื้นที่ฝึกปฏิบัติจะมีป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยเพื่อให้ผู้ฝึกอบรมและผู้ที่เกี่ยวข้อง ฝึกปฏิบัติด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัย ทุกจุดในสถานที่อบรมและพื้นที่ฝึกปฏิบัติจะมีป้ายบอกทางอพยพไปยังจุดรวมพลที่ปลอดภัย และมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมพร้อมช่วยเหลือ สถานที่อบรมของเรามีพื้นที่จอดรถสะดวก สามารถรองรับได้จำนวนมาก มีจุดจอดใช้แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของผู้ฝึกอบรม